ปัญหาสำคัญของเรื่องการตัดสินนะคะระงับมาตรการกำแพงภาษีเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้กฎหมายที่ทรัมป์เนี่ยเอาไปอ้างอิงเพื่อที่จะประกาศใช้มาตรการกำแพงภาษีเนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะศาลบอกว่ากฎหมายนี้มันไม่อนุญาตให้ทรัมป์นะคะใช้วิธีนี้ใช้มาตรการเรื่องของกำแพงภาษีนะคะเราไปทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะคะไปดูที่มาที่ไปของกฎหมายที่ชื่อว่า IEEPA นะคะหรือกฎหมายว่าด้วยอำนาจเศรษฐกิจฉุกเฉินระหว่างประเทศกันนะคะซึ่งสาระสำคัญหลักๆของกฎหมายนี้เนี่ยมันก็คือการให้อำนาจประธานาธิบดีในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในระดับชาตินะคะ กฎหมายนี้เนี่ยกฎหมายว่าด้วยเศรษฐกิจฉุกเฉินระหว่างประเทศหรือ IEEPA เนี่ย ให้อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐอย่างกว้างขวางในการที่จะควบคุมธุรกรรมทางการเงินระหว่างที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติ โดยกฎหมายเนี่ยเปิดทางให้ผู้นำนะคะสามารถใช้มาตรการทางเศรษฐกิจหลากหลายรูปแบบเพื่อที่จะตอบโต้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นภัยคุกคามที่ไม่ปกติแล้วก็ร้ายแรงนะคะซึ่งมีต้นตอมาจากต่างประเทศแล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อความมั่นคงนโยบายต่างประเทศหรือเศรษฐกิจของสหรัฐ กฎหมาย IEEPA เนี่ยถูกตราขึ้นโดยรัฐสภาสหรัฐนะคะเพื่อที่จะมุ่งจำกัดอำนาจของประธานาธิบดีที่เคยมีอยู่ภายใต้กฎหมายก่อนหน้าที่ชื่อว่า Trading with the Enemy Act นะคะออกมาในปี 1917 ซึ่งกฎหมายในปี 1917 เนี่ยให้อำนาจกว้างขวางแก่ประธานาธิบดีในการที่จะควบคุมธุรกรรมระหว่างประเทศช่วงสงครามโดยอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเนี่ยก็เคยใช้กฎหมายต้นฉบับดังกล่าวในการที่จะเก็บภาษีนำเข้า10%ชั่วคราวในปี 1971 ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 1977 ที่มีการออกกฎหมาย IEEPA เนี่ยนะคะประธานาธิบดีหลายคนก็ใช้กฎหมายนี้มาแล้วนะคะเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะกำหนดมาตรการคว่ำบาตรนะคะ เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวที่ให้เหตุผลความชอบธรรมในการควบคุมการส่งออกแล้วก็จำกัดธุรกรรมบางประเภทรวมถึงการลงทุนในต่างประเทศพุ่งเป้าไปสู่ ชาติที่เขามองว่าเป็นภัยคุกคามเป็นศัตรูกับสหรัฐนะคะทรัมป์เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือเป็นคนแรกที่เอากฎหมายนี้มาอ้างอิงเพื่อใช้ตั้งกำแพงภาษีนะคะก่อนหน้านี้คนอื่นๆเขาก็ใช้กันเพื่อที่จะ ออกมาตรการคว่ำบาตรนะคะซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาที่ทำให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายเนี่ยตั้งคำถามว่ากฎหมายนี้เนี่ยมันอนุญาตให้ทรัมป์นะคะใช้ไปเพื่อที่จะกำหนดนะคะใช้เครื่องมือในเรื่องของมาตรการกำแพงภาษีเนี่ยได้หรือไม่นะคะก็เลยนำไปสู่การฟ้องร้องด้วยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เองที่น่าสนใจข้อมูลบอกว่าในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกเนี่ยเขาก็เคยใช้มาตรการคว่ำบาตรโดยอ้างอิงกฎหมาย IEEPA เช่นกันนะคะ เช่นการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันของรัฐเวเนซุเอลาเพื่อที่จะพยายามทำลายรัฐบาลของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรโดยตัดแหล่งเงินหลักของประเทศ รวมถึงใช้ในมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านเพื่อตอบโต้การกระทำของรัฐบาลอิหร่าน นอกจากนี้นะคะทรัมป์ก็ยังเคยขู่ว่าจะเรียกเก็บภาษีศุลกากรกับเม็กซิโกโดยใช้อำนาจของตนเองเนี่ยภายใต้กฎหมาย IEEPA ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 หากเม็กซิโกไม่ยอมจัดการผู้อพยพผิดกฎหมายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกันได้ โดยสรุปเนี่ยกฎหมาย IEEPA เนี่ยก็ถูกนับเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้นำสหรัฐเนี่ยสามารถดำเนินนโยบายต่างประเทศได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็บนเหตุผลเรื่องของความมั่นคงแห่งชาตินะคะแต่ก็มีนักวิชาการบางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่า กฎหมายนี้เนี่ยมันอาจเป็นการให้อำนาจประธานาธิบดีมากเกินไปในด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็เป็นข้อกล่าวหาที่รัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็ถูกฟ้องร้องอยู่ในชั้นศาลตอนนี้นะคะ ซึ่งคำตัดสิน คำสั่งของศาลอุทธรณ์ที่มีมาเมื่อคืนเนี่ยก็หมายความว่า มาตรการกำแพงภาษีที่ได้ประกาศไปเนี่ยก็ไม่ได้ถูกสั่งระงับโดยศาลนะคะในความเป็นจริงก็คือมันยังอยู่นะคะซึ่งที่ปรึกษาของทรัมป์นะคะอย่างที่เราได้ให้ฟังเสียงไปก็พูดชัดเจนถึงเรื่องว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยแพ้คดีไปจนถึงศาลสูงสุดแล้วแพ้คดีรัฐบาลแพ้คดีนะคะถูกสั่งระงับเนี่ยเขาก็ไม่หยุดก็คือไม่ได้มองแค่ว่าจะใช้โดยผ่านใช้มาตรการกำแพงภาษีโดยผ่านช่องทางกฎหมายนี้ก็อาจจะหาวิธีอื่นๆนะคะในการที่จะ นำนะคะเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยมาใช้เช่นกันนะคะโดยบอกว่า ทางสหรัฐก็คือมีแผนสำรองแล้วก็เตรียมหากฎหมายอื่นๆมาใช้แทนนะคะหรือว่าอาจจะผ่านกฎหมายในสภาคองเกรสตามกระบวนการนะคะเพราะว่าก็ต้องไม่ลืมว่าพรรครีพับลิกันของทรัมป์เนี่ยก็คือครองเสียงข้างมากนะคะในสภาทั้งสภาล่างนะคะสสแล้วก็ตัวของสภาสูงก็คือสมาชิกวุฒิสภานะคะรีพับลิกันครองเสียงข้างมากอยู่ทั้งสองสภาซึ่งนี่ก็หมายความว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือตัวรัฐบาลของทรัมป์ก็ยังมองถึงเรื่องกำแพงภาษีเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เขาต้องการใช้อยู่ขณะเดียวกันนะคะ มันก็หมายความว่าการเจรจาทางการค้าที่ดำเนินอยู่กับประเทศต่างๆเนี่ยก็คือจะยัง ต้องดำเนินต่อไปนะคะไม่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำสั่งศาลออกมานะคะว่าให้ทรัมป์เนี่ยยกเลิกเก็บภาษีหรือว่าเดินหน้าเก็บภาษีต่อก็คือมีแนวโน้มว่าการเจรจาเนี่ยยังไงมันก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะซึ่งประเทศในแถบเอเชียเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยเจอภาษีตอบโต้ไปถึง46%ก็ยังคงเดินหน้าเจรจากับสหรัฐต่อไป การเจรจารอบล่าสุดของเวียดนามเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ถึง 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะโดยเป็นการเจรจารอบ2นะคะแล้วก็บอกว่าออกมาบอกว่าผลเจรจาเนี่ยเป็นไปในทางบวก ทางเวียดนามก็คาดด้วยนะคะว่าการเจรจารอบต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะคะเดือนมิถุนายนนี้ แล้วไทยว่าอย่างไรนะคะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยระบุนะคะว่าเรื่องของคำตัดสินเนี่ยเป็นเรื่องภายในของสหรัฐนะคะแล้วก็ทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็จะไม่หยุดในการเดินหน้าเจรจากับสหรัฐต่อไปนะคะบอกว่าตอนนี้ทั้งไทยแล้วก็สหรัฐเนี่ยมีการติดต่อกันอย่างไม่เป็นทางการอยู่เป็นระยะ
สมัยนี้เป็น วิ่ง ก็เป็นมองคน หมอไม่ได้เป็นแบบ แก้ไขหารือ ก็คือตอน แล้วก็แต่ว่ามาตรการต่างๆเขียนไว้แล้วค่ะ
ระยะแล้วก็อัปเดตการเจรจาอยู่
มาตรการเตรียมที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้น
แล้วก็บอกว่าโดยผลเนี่ยก็เป็นไปในทางบวก
แล้วก็มาตรการในการคุยกันต่อด้วยว่า
พร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังได้ระบุว่าประเด็นภาษีนำเข้าของสหรัฐเนี่ยได้รับการหารือกันในหมู่ผู้นำอาเซียนในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 46 ที่จัดขึ้นที่มาเลเซียเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ด้วยนะคะโดยขณะนี้เนี่ยประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดก็อยู่ในขั้นตอนเดียวกันกับไทยนั่นคือการยื่นข้อเสนอนะคะแล้ว ซึ่งการเตรียมตัวของประเทศต่างๆทั้งไทยแล้วก็อาเซียนเนี่ยมันก็สะท้อนชัดนะคะว่ามาตรการภาษีของทรัมป์เนี่ยก็คือแน่นอนมันยังเป็นเรื่องใหญ่นะคะต่อการกำหนดทิศทางการกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆอยู่นะคะแล้วก็ คงจะมีผลนะคะไปจนถึงวันที่ศาลสูงของสหรัฐเนี่ยตัดสินนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าฝั่งของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็มองว่าคงไม่ได้ เลิกที่จะใช้ในแง่ของ มาตรการกำแพงภาษีนะคะมาเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะเจรจาต่อรองกับคู่ค้านะคะเขาอาจจะหาช่องทางอื่นๆกฎหมายตัวอื่นที่นำมาอ้างอิงนะอาจจะเข้าสู่กระบวนการของสภาคองเกรสนะคะตามปกติซึ่งอันนั้นก็เป็นแนวทางหนึ่งที่รัฐบาลทรัมป์ได้เผยออกมานะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างที่มันมีความไม่แน่นอนอยู่ตอนนี้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลสหรัฐเนี่ยจะ มีคำตัดสินออกมาเป็นอย่างไรนะคะก็มีข้อมูลที่ชี้ว่าตัวของมาตรการกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยได้ทำให้บริษัททั่วโลกเนี่ยสูญเสียยอดขายนะคะแล้วก็สูญเสียยอดขายเป็นเงินมหาศาลแล้วก็ต้องเจอกับปัญหานะคะอุปสรรคในเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นด้วย โดยรายงานของ Reuters เมื่อวานนี้เนี่ยระบุนะคะว่าสงครามการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยทำให้บริษัทต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยนะคะสูญเสียยอดขายมากกว่า 34,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีต้นทุนทางการค้าที่สูงขึ้น นักวิเคราะห์บางคนบอกว่าต้นทุนต่อธุรกิจเนี่ยน่าจะสูงกว่าที่บริษัทต่างๆเปิดเผยไว้ 2-3 เท่าตัวนะคะ แล้วก็ความสูญเสียทางการค้าเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะคะใน กรณีที่ ความไม่แน่นอนยังคงอยู่นะคะเพราะว่ามันมีการสู้กันเนี่ยอยู่ระหว่างในทางกฎหมายเนี่ยระหว่างรัฐบาลทรัมป์นะคะแล้วก็ฝ่ายที่คัดค้านในเรื่องของ นโยบายกำแพงภาษีนะคะแล้วฝ่ายที่ต่อต้านไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ ทั้งนี้บริษัทต่างๆในสหรัฐในเอเชียแล้วก็ยุโรปรวมถึงบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะเช่น Apple Porsche รวมถึง Sony เนี่ยต่างก็ปรับลดการคาดการณ์กำไร โดยบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยระบุว่านโยบายการค้าของทรัมป์ที่ไม่แน่นอนเนี่ยทำให้ไม่สามารถประเมินต้นทุนได้อย่างแม่นยำ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชม ขณะที่ฝั่งของจีนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ส่งออกรายสำคัญไปยังสหรัฐเนี่ยก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ส่งออกในจีนเนี่ยบอกว่าสินค้าที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยก็คือส่งออกไม่ได้นะคะเนื่องจากผู้ซื้อ ก็คือผู้นำเข้าในสหรัฐที่เขาต้องเป็นคนจ่าย ภาษีศุลกากรเนี่ย หยุดสั่งซื้อนะคะด้วยเหตุผลของภาษีนำเข้าที่สูงขึ้นเราลองไปฟังเสียงนะคะของผู้ส่งออกชาวจีนกันค่ะ
停止订单。以前在很多国外的客户，他们把货物已经发到了我们国内的仓库，已经准备出运了。但是受到特朗普政府关税临时上涨的决定过后，他们临时告知我们，把我们的货物暂留在我们仓库里面，暂时不进行出运。
อย่างไรก็ดีนะคะผู้ส่งออกชาวจีนก็บอกนะคะว่าคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดในสงครามภาษีสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่ใช้ตอบโต้กันเนี่ย ก็คือชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเพราะว่าบอกว่า หลายบริษัทเนี่ยเริ่มถอยจากจีนนะคะแล้วก็ไปผลิตออเดอร์ในประเทศแถวนี้แทนค่ะเราลองไปฟังเสียงอีกรอบค่ะ
其实，中国跟美国的这个关税战来说的话，对于东南亚一些国家的受益还是蛮多的。很多一些工厂的话，已经慢慢的从中国，他们不进行在中国进行采购了，而是把一些制造业的一些订单都下放到了东南亚的一些国家。其实对于他们来受益的时候，应该他们是最多的。
ก็เป็นมุมมองนะคะของผู้ ส่งออกในจีนนะคะเรื่องของการย้ายฐานการผลิตของจีนเนี่ยที่อาจจะมาที่ในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นนะคะทีนี้มันก็ จุดหนึ่งที่ต้องโน้ตก็คือประเทศในอาเซียนหลายๆประเทศเนี่ยก็เจอเรื่องของกำแพงภาษีเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้คำถามมีคำถามหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือ อันนี้คุณผู้ชมอาจจะลองแสดงความเห็นกันก็ได้นะคะว่าการที่ถ้าจีนเนี่ยก็คือถ้ามีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศแถบอาเซียนหรือรวมถึงไทยเนี่ยนะคะ คำถามที่น่าสนใจก็คือการย้ายฐานการผลิตที่มันอาจจะเกิดขึ้นครั้งใหญ่เนี่ย มันคุณผู้ชมคิดว่ามันจะนำไปสู่นะคะการที่ประเทศในแถบนี้เนี่ยจะเดินหน้านะคะในการพัฒนาระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหนนะคะการยกระดับในแง่ของนวัตกรรมในแง่ของเทคโนโลยีนะคะหรือการที่หลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะหลุดพ้นนะคะจากกับดักรายได้ปานกลางอะไรต่างๆพวกนี้หรือการพัฒนาระยะยาวหากมันมีการย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่เข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะนี้เป็นคำถามนอกเหนือจากโพลนะคะแสดงความเห็นกันมา ได้นะคะในช่องคอมเมนต์ของเรานะคะ